ตั้งแต่รองชนะเลิศอันดับที่สองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ที่ที่สามนะคะรองชนะเลิศอันดับที่สองและชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับการประกวดนะคะ นางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้รับเงินรางวัลจำนวน สองพันห้าร้อย บาทพร้อมสายสะพายได้แก่
หมายเลขไหนคะ ได้แก่ หมายเลขหนึ่งค่ะ นางสาวจุรารัตน์โกสมนะคะ ผู้แทนเข้าประกวดในนามโรงเรียนบ้านนาจารนะคะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญ
น้องแตงโมนะคะ
นะคะท่านยุคเดชทคำสอนปลัดเทศบาลตำบลนาจานขึ้นมอบรางวัลให้กับน้องแตงโม ด้วยขอกราบเรียนเชิญค่ะ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองจะได้รับเงินรางวัล จำนวน สองพันห้าร้อย บาทพร้อมสายสะพายนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวงามด้วยนะคะ รางวัลนี้นะคะกว่าจะได้มาจะต้องใช้ความสามารถความสวยงามนะคะ ขอบพระคุณค่ะในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณนะคะท่านยุคเดชทคำสอนนะคะปลัดเทศบาลตำบลนาจานอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มอบรางวัลให้กับสาวงามในค่ำคืนนี้ขอขอบพระคุณค่ะ สำหรับรางวัลต่อไปนะคะที่ทุกคนนะคะรอคอยเหมือนกันนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้รับเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาทพร้อมสายสะพายได้แก่
หมายเลข หมายเลขสิบค่ะ น้องเฟิร์นนะคะนางสาวสิริวัลเดชคำภูค่ะ
เอาไปสองรางวัลเลยตอนนี้นะคะ
ขอเชิญน้องเฟิร์นนะคะรับมอบ
เชิญด้านหน้าเวทีนะคะ
รางวัลค่ะ
ในโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านปริญญาประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาจานนะคะได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับสาวงามด้วยขอกราบเรียนเชิญค่ะ ยุง
ขอแสดงความยินดีนะคะกับชุมชนหมู่ที่เจ็ดอีกครั้งนะคะสำหรับตำแหน่งนางนพมาศรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ขอขอบคุณท่านผอ.ปริญญาประเสริฐนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาจานนะคะผู้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในค่ำคืนนี้ค่ะ
นาประชุมมาเอารางวัลล้วนๆเลยนะคะวันนี้นะคะ <laughs> อยู่น้ำกันจนจบงานเด้อค่ะแม่เด้อ ขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาจานอีกครั้งหนึ่งค่ะและก็รางวัลที่ทุกคนรอคอย ก็มาถึงแล้วนะคะในวันนี้นะคะการประกวด นางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศ จะได้รับเงินรางวัลจำนวน สามพันห้าร้อย บาทพร้อมสายสะพายและถ้วยรางวัลได้แก่
ได้แก่ มีในดวงใจหรือยังคะ ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขเจ็ดค่ะนางสาววิลาวันธานี ตัวแทนชุมชนหมู่ที่สิบสองบ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะคะ
โอ้ยฟ้อนหน้าห่านออกมาเลยนะคะ
น้องไม้ค่ะ
เข้าตากรรมการแล้วก็เข้าตาชาวบ้านในหมู่บ้านของเราหรือไม่นะคะก็ดูได้จากตั้งแต่รอบที่หนึ่งรอบที่สองและรอบที่สามนะคะสวยงามจริงๆค่ะ ในโอกาสนี้นะคะก็ขอกราบเรียนเชิญท่านสุรัตนานคำนายกเทศมนตรีตำบลนาจานได้มอบรางวัลให้กับสาวงาม รางวัลชนะเลิศของเราในค่ำคืนนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ทุกท่านไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะสาวงามในค่ำคืนนี้เก่งและสวยงามมากจริงๆค่ะ นะคะ
แค่กล้าแสดงออกนะคะและเป็นตัวแทน
คณะกรรมการก็หนักใจมากเลยนะคะตอนนี้
ค่ะ ก็ถือว่าน้องๆได้ทำหน้าที่ของน้องๆในฐานะตัวแทนชุมชน
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ฐานะตัวแทนของโรงเรียนนะคะ ตัวแทนของเพื่อนๆนะคะ ในชุมชนอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ
ปีหน้านะคะก็อยากให้น้องๆนะคะเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะคะ เนื่องจากปีนี้เรามีประสบการณ์แล้วปีหน้านะคะ เราก็จะมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ก็จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะ ถือว่าน้องๆทุกคนเก่งมากๆนะคะ ขอชื่นชมนะคะพ่อแม่พี่น้องและก็คณะครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนลูกหลานในวันนี้นะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ที่ขาดไม่ได้คือเรา